เจ๊มอยซอยเก้ามาแล้วจ้า คำเตือนการพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยนะคะ วันนี้เรามากับ Thai River Wonderland อ่ะตลาดน้ำอัมพวาอ่ะวันนี้เรามาในทุน สามร้อย บาทนะจ๊ะ ดูซิสามร้อย บาทเราจะได้อะไรกลับบ้านมะเขือพวง มะเขือพวงปลาหมงปลาหมึกชมพู่ชมเพอมีขายหมดนะจ๊ะอ่ะวันนี้มาน้อยก็ bet น้อยไปตามราคาและเงินทุนของเรานั่นเองนะ auto ไปเลยสิบครั้งไปกันจ้า Thai River Wonder เกมเกมนี้แบบว่าเป็นเกมทำเงินเกมหนึ่งนะ ซึ่งแบบว่าเจ๊เล่นแล้วเจ๊ก็ติดใจไม่ใช่น้อย เพราะเวลาเขาแจกเขาแจกหนักมากสำหรับเกมเกมนี้นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำวายมาเต็มหน้ากระดานเลยทีเดียว โอ้โห ดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ฉัน bet แค่สิบบาทนะจ๊ะเธอจ๋าว่ารับเงินรางวัลก้อนโตมาเลยแบบว่าโหโห ไม่ได้ซื้อผักซื้อหมูซื้อปลาซื้อปูอย่างเดียวแล้วนะซื้อได้แบบว่าทุกสิ่ง everything แล้วนะ ตอนนี้เงินมาเยอะแล้วจ้ะเธอจ๋าว่าต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแหละมาตลาดน้ำก็แบบว่าได้ขนาดนี้อ่ะเหลือตั้งไว้อีกสี่ครั้งที่เหลือเราก็ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันวันนี้เช่นเคยนะเจ๊ก็จะแบบว่ามีโค้ดตัวเลขหกหลักมาแจกเช่นเคยไว้ทำร่วมกิจกรรมกับช่องกันแล้วกันฟังไว้ดีๆอาจจะแจกหัวคลิปท้ายคลิปหรือว่าตอนปิดคลิปก็ได้ทุกคนตั้งใจฟังแค่ดูให้จบคลิปก็จะได้ตัวเลขหกหลักไปกรอกร่วมกิจกรรมกับช่องรับเงินรางวัลกันแบบว่าจุกๆกันเลยทีเดียวแค่ตามทำตามเงื่อนไขช่องง่ายแสนง่ายนะจ๊ะอ่ะเงินรางวัลก้อนโตก็มาอีกแล้ว อ่ะแล้วก็หมดแล้วที่ตั้งอันนี้ไว้ตั้งออโต้ไว้อ่ะไปกันอยู่ที่ สามสิบสี่สิบ บาทเลยแล้วกันมีเงินทุนแล้วจะรออะไรระดับอีเจซะแล้วอ่ะไปจ้าเนี่ยดอกนี้ไม่ธรรมดา ฟึบสวย โอ้โหวายดอกนี้วายดอกนี้จ้ะเธอจ๋าโอ้โหวายดอกนี้ตามมาติดติดวายต่อวายวายต่อวายจะรออะไรล่ะ scatter ก็จะมาโอ้โหเธอจ๋า เธอจ๋าปังไม่ไหวแล้วจ้ะจะวายอะไรนักหนาจะวายอะไรขนาดนี้โอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตไปแบบจุกๆจ้ะรับเงินรางวัลก้อนโตไปแบบจุกๆเลยทีเดียวสำหรับ Thai River Wonder นะ ปังมากแม่ อ่ะรอบนี้รับมา ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เอ้ย แปดสิบสี่ บาทอ่ะกับหน้ากับหลังกับหัวเพิ่ม bet ไปเลยสิจ้ามีเงินทุนแล้วจะรออะไรไปกันอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกันเลยจ้ะอีเจ๊ใจปั๊มสอย่างมีเงินเงินหนาแล้วต้องเปย์สุดพลังอ่ะไปจ้ะโอ้โหวายมาอีกแล้ววายในวายผักกาดก็ต้องมาแล้วแหละวินาทีนี้โอ้โหสวยสวยมะเขือพวง อ๋อโอเค รอบนี้ก็ไม่ธรรมดารับแบบจุกๆเช่นเดิมปังไม่ไหวแล้วแม่ ไปกันต่อไปกันต่อ อยาก scatter เข้าจังเลย โอ้สวย สวยจ้ะแม่ สวยจ้ะแม่ฉันชอบเวลาวายมามากเลยวายในวายวายในวายจ้ะแม่ สวยจ้า ว้าว Thai River Wonder นะ ไปตำกันโลดเกมนี้แจกหนักจริงๆ เล่นกี่รอบก็แจกแบบนี้ตลอดเลย bet มากเลย bet น้อยแล้วแต่ช่วงจังหวะของคุณนะ อ่ะ ไปกันเลยแล้วกันแบบว่าเร็วๆด่วนๆแล้วกันเดี๋ยวตลาดจะวาย ปุ๊บโอ้โห สวย ปึ้ง มาไหมจ้าแม่จ๋า มาสิจ้าเธอจ๋า ขอสีสวย โอ้วายในวายอีกแล้ววายในวาย มา เออ ดอกนี้ สวย ดอกนี้ก็สวยวายสามโอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้จ๋าเธอจ๋า โอ้โห เธอจ๋า เธอจ๋าอะไรจะสวยขนาดนี้ อะไรจะวายขนาดนี้ โอ้โห ปังไม่ไหวแล้วแม่ ปังไม่ไหวแล้วจ้าเธอจ๋า ปังไม่ไหวจริงๆ โอ้โห สวยงามตะการตามากเลย สวย สวย รอวินาทีนี้มานานแล้ว รอวินาทีมา โอ้โห ไม่วายต่อ วายต่อนี่หัวใจอีเจจะวายเลยแล้วกันนะ <laughs> ถ้าวายเยอะขนาดนี้หัวใจอีเจก็จะวายเช่นเดียวกัน อ่ะ รอบนี้รับมาก็ไม่ธรรมดานะ อ่ะ โอ้โห รับเงินรางวัลกันเป็นกอบเป็นกำมาถึงขั้นนี้ก็ถึงวินาทีที่เราจะต้องแจกโค้ดกันแล้วล่ะ เพราะว่าอีเจก็แบบว่าใจสั่นเงินระรัวเงินในกระเป๋าก็เยอะเหลือเกินก็อยากจะแจก อ่ะ ไปดูคลิปของเราวันนี้แล้วก็ดูตัวเลขหกหลักของเราวันนี้อยู่ที่ แปดห้าเจ็ดสามหกศูนย์ อ่ะ ฟังอีกครั้ง ใครไม่ทันก็ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับ แปดห้าเจ็ดสามหกศูนย์ อ่ะ ใครได้แล้วก็ไปกรอกโค้ดเลยแล้วกันรับเงินรางวัลตามกติกาของช่องวันนี้ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเกมก็แตกเงินก็อยากจะแจกอ่ะลากันไปก่อนแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ